คลิปนี้ผมใช้โปรแกรมตัดต่อตัวใหม่เนาะ ถ้าเกิดขัดใจอะไรยังไงก็ขออภัยด้วย โปรแกรมตัดต่อตัวเก่าผมเสียเนาะ ก็ รับชมคลิปให้สนุกแล้วกัน ไป เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเต่านะครับ วันนี้กับเกม spaceflight Simulator กันอีกแล้วนะอ่าห่างหายกันไปอย่างยาวนานเลยกับเกมนี้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าจรวดที่มีชื่อว่า Falcon ไนน์ Heavy
America, fuck yeah! Coming again to save the motherfucking day, yeah!
นะ ซึ่งเจ้าจรวดลำนี้ขอย้อนประวัติมันนิดหนึ่งแล้วกันนะ Falcon ไนน์ Heavy เป็นจรวดของบริษัท SpaceX ซึ่งเป็นจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ อ่า ไอ้นำกลับมาใช้ใหม่ในที่นี้ก็คือการ ให้มันลงจอด อ่า ตามแท่นต่างๆที่ทาง SpaceX ได้ตั้งเอาไว้เนาะอย่างแม่นยำ แล้วก็นำไปกลับไปใช้ใหม่ได้ ซึ่งเป็นจรวด ที่ดีมากๆเลยของโลก เพราะว่ามันมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก ไม่สร้างมลภาวะด้วย เป็นจรวดขนส่งที่ใช้งานได้ค่อนข้างดี ซึ่งตอนนี้ก็กำลังพัฒนาจรวดที่จะไปดาวอังคารอยู่ ก็ขอให้เป็นไปได้อย่างด้วยดีเนาะ โอเค ไม่รู้ทันทำเพลงก็เดี๋ยวไปเล่นเจ้า Heavy กันเลย ซึ่งจรวด Falcon ไนน์ Heavy ตัวนี้สำหรับ ชื่อที่ผมตั้งให้มัน สำหรับการดาวน์โหลดเนาะนั่นก็คือ เอฟ ซี ไนน์ เอช วี หรือย่อมาจาก Falcon ไนน์ Heavy นั่นแหละ ถามว่าทำไมผมต้องตั้งชื่อย่อมันเป็นสไตล์อะ เห็นไหมล่ะจรวดทุกลำผมตั้งตั้งชื่อเป็นแบบอะไรอะ เป็นชื่อย่อหมดเลย โอเค ตอนนี้ก็ห่างหายไปกับเกมนี้อย่างยาวนานเลยไม่ได้มาเล่นต้องนาน สาเหตุที่ไม่ได้มาเล่นก็ มันคิดจรวดไม่ออกอะคือสมองมันเริ่มตันแล้วเพราะว่าผมทำไปหลายอันมากอะทำให้แบบ ความคิดเริ่มไม่ไม่ไม่วิ่งละอ่า จะเอาจรวดจริงๆมาสร้างมันก็ยากอีกแต่จะเอาจรวดที่สร้างเองไปเล่นมันก็กระไรใช่ไหมล่ะ ก็ แผนต่อไปก็คงจะเป็นเทียนเหวินมั้งถ้าผมทดสอบมันสำเร็จอะนะ ก็จะได้ใช้เทียนเหวินกัน แต่ช่างมันเถอะเราจะมาเล่นกันเลย ซึ่งตัวนี้ผมต้องเปิดแบบแปลนให้ดูไหม เปิดแล้วกัน ซึ่งจรวดลำนี้จะมีจรวดขับเคลื่อนด้วยกันถึงสามตัว ตัวจรวดขับดันนั่นแหละ จะมีจรวดขับดันหลักหนึ่งตัวและจรวดขับดันรองถึงสองตัวด้วยกัน ซึ่งจรวดขับดันรองนี้เชื้อเพลิงหมดใช้ให้หมดร้อยเลยก็ได้อ่าความสามารถของเจ้าจรวดลำนี้คือจะสามารถลงจอดได้เอากลับมาใช้ใหม่ได้นะ แต่ไอการกลับมาใช้ใหม่ของตัวนี้จะมีแค่สองตัวนั่นคือจรวดขับดันรอง ส่วนจรวดขับดันหลักจะเป็นแบบใช้แล้วทิ้งอ่า แล้วก็จะมีจรวดสร้างเส้นโคจรหนึ่งตัวกับดราก้อนอีกหนึ่งตัว หรือจรวดห้องหรือห้องควบคุมมาแหละ แล้วแต่คนจะเรียกแหละ มันเรียกได้หลายอย่างเนาะ โอเค เราจะมาดูที่ไอพ่นกันเลย ซึ่งไอพ่นแต่ละตัวของจรวดนี้จะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวด้วยกันในแต่ละจรวดขับดัน อย่างจรวดขับดันรองก็จะมีไอพ่นอยู่สามตัว จรวดขับดันหลักก็มีไอพ่นอยู่สามตัวเหมือนกัน ก็กดเปิดตามนี้เลย โอเค ส่วนจรวดสร้างเส้นวงโคจรนี้จะมีไอพ่นอยู่ทั้งหมดสองตัวนะ เผื่อใครไม่รู้ จะมีอ่าตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ซึ่งต้องกดให้ถูกด้วยนะ ถ้ากดไม่ถูกมันไม่บินนะ you know โอเค แล้วก็จรวดก็คือไอไอพ่นของห้องควบคุมอีกหนึ่งตัวก็คือตัวนี้มีแค่ตัวเดียว โอเคเนาะ และมีพาราชูทอยู่ทั้งหมดหกตัวด้วยกันเพื่อรับน้ำหนักในการลงจอด เพราะว่ามันขนาดค่อนข้างใหญ่เนาะ เราใช้พาราชูทตัวเดียวไม่ได้ โอเค ผมลืมวิธีพูดเก่าหมดแล้วอะแย่จังเลย เดี๋ยวค่อยกลับไปดูคลิปตัวเองแล้วกัน งั้นก็ตัดเข้าสู่เกมกันเลย ไป ซึ่งสำหรับจรวดลำนี้ถามว่าเล่นยากไหมสำหรับผมก็ถือว่ายากในระดับหนึ่งเลย แต่ก็ไม่เกินความสามารถของเราหรอก เนาะ ทุกคนเก่งอยู่แล้ว โอเค มาเปิดเครื่องยนต์กันเลย Engine นั่นแหละ ซึ่งการเปิดเครื่องยนต์ก็จะขึ้นภาพให้ตามนี้อืออ่า กดตามนี้เลยนะ ก็ให้ทำการกด อ่า มันจะมีทั้งหมด ถ้าเปิดทั้งหมดนะก็คือเก้าตัว อย่าเผลอกดโดนขาละนี่ไงกดออนให้หมดเลย นี่ขา มันจะยุ่งยากตรงที่ว่ามันจะโดนขาไม่โดนขานี่แหละ ก็กดต่ำๆเข้าไว้ โอเค พอเรากดได้อย่างนี้แล้วก็ทำการเปิดเครื่องไปเลย ฮึบ ดันให้ถึงร้อยไปเลย มันก็จะบินขึ้นไปอย่างง่ายดาย ซึ่งตอนนี้ก็ไปที่ห้าองศา เราก็ค่อยๆเอียงตามเกมไปเรื่อยๆเนาะ โอเค เอ่อ ขอโฆษณานิดนึงแล้วกัน สำหรับ Discord ใครที่ยังไม่เข้าก็แนะนำให้เข้านะครับ สามารถเข้า Discord ผมได้ที่ใต้ล่างคลิปเลย หรือถ้าใครอยากจะโดเนทสนับสนุนผมให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆแบบคอยเป็นกำลังใจให้ก็ใต้คลิปเหมือนกันนะ หยอกหยอกหยอกแต่ก็อยากได้เงินอีก <laughs> โอเคไปกันเลย เราก็ค่อยเอียงจรวดไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ไปที่มุม สี่สิบห้า องศา การเอียงมันตามความสูงเนาะ แต่ว่าเกมเขาทำระบบมาให้แล้ว เราก็เล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ก็ไปที่หกสิบองศาไปเลย โอเค ตอนนี้จรวดขับดันรองเราใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็ได้ทำการปลดทิ้งละ โอเค หมดละ ปึ๊บ โอเค หมดปุ๊บเราก็ปลดทิ้ง เปิดแมป แล้วก็กด เข้าควบคุมยาน เพราะว่า ในจรวดขับดันรองทั้งสองตัวนั้นอ่ะ มันจะมีห้องควบคุมอยู่ เพราะฉะนั้นพอเรากดปลดออกอ่ะ มุมกล้องเราจะไปควบคุมที่จรวดขับดันรองแทน เพราะฉะนั้นก็ ระวังในส่วนตรงนี้ด้วย ต้องทำด้วยความรวดเร็วเนาะ โอเค ตอนนี้เกมปล่อยเราเล่นแบบอิสระแล้วเราก็ค่อยๆสร้างเส้นวงโคจรไปเรื่อยๆ โดยเชื้อเพลิงทั้งหมดที่เรามี
To what new horizons can we look now? Where are tomorrow's opportunities? The frontiers of the future
โอเค ตอนนี้พลังงานของจรวดขับดันหลักเราหมดแล้ว
are not on any map. But now,
แล้วก็ทำการปลด ทิ้งเลย
what's ahead of us?
โอเค ส่วนการเปิดจะเปิด engine ของจรวด สร้างเส้นวงโคจรให้ทำการปลดตามนี้อือ โอเคนะ กดตามนี้แล้วมันจะเปิดให้ เพราะมันจะมีอยู่สองตัวด้วยกัน โอเค เราจะใช้ความเร็วนิดนึงในตรงนี้ พอเราออกจากเส้นวงโคจร เอ้ย เราออกจากชั้นบรรยากาศแล้วเราปลด ปอกตัวนี้ทิ้งไม่ได้เลย ที่เหลือเราก็สร้างเส้นวงโคจรไปเรื่อยๆ ในส่วนนี้ก็ค่อยๆทำไป เราจะไปเชื่อมกับสถานีอวกาศ ตรงนี้ โอเค พอได้เส้นประมาณนี้แล้วเราก็จะทำการ สร้างเส้นวงโคจรให้มัน ใกล้ชิดกันเรื่อยๆ ประมาณนี้ โอเค จากนั้นไปทำที่อีกฝั่งหนึ่ง นี่เป็นวิธีการสร้างเส้นวงโคจรเนาะ หลายคนถามว่าการ เอ่อ อะไรอ่ะ การสร้างสถานีอวกาศทำยังไงก็ทำอย่างนี้เลย แล้วก็ต้องทำให้มันใกล้เคียงกัน ความเร็วด้วย แล้วความสูงใกล้เคียงกัน ไม่ต้องเป๊ะมาก โอเคนะ คือเส้นด้านหนึ่งเราจะทำให้มันแนบชิดติดกันเลยอย่างนี้ อ่า แต่ในอีกทางนึง ในอีกด้านหนึ่งเราไม่ต้องให้มันติดกัน เราเอาแค่ใกล้เคียง เพื่อมันจะได้เป็นช่องว่างของความเร็วเนาะ อันนี้อาจจะเป็นศัพท์ที่เข้าใจยากนิดนึงแหละ โอเค พอได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำการหมุนมันเลย ก็ skip ไป พอได้อย่างนี้เราก็ทำการ skip ไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะเข้าใกล้กัน โอเค ตอนนี้เราก็ใกล้อีกแล้ว ในตอนนี้มันจะค่อนข้างกินเวลาหน่อย โอเค เกมเริ่ม lag แล้ว นั่นแสดงว่านี่ไงเราเข้าใกล้แล้ว พอเราเข้าใกล้ที่จรวดแล้วเราก็ทำการปลดดราก้อนของเราออกมาเลย ปลดปล่อยมังกรออกมา เราก็ทำการหันมัน ตอนนี้จรวดอยู่ข้างบนหัวเรา เราจะควบคุมไปเลย ในส่วนนี้จะใช้ Engine หรือว่าจะใช้ อาร์ ซี เอส ก็ได้ มีผลไม่ต่างกัน แต่ถ้าใช้เป็น Engine จะมีความเร็วที่สูงกว่าสถานีอวกาศเราใหญ่ขนาดไหนเกมก็จะแหลกขนาดนั้นนะ อันนี้อย่าลืมละ โอ้ช้า ผมใช้ Engine ดีกว่า
โอเค ตอนนี้เราเข้าใกล้สถานีอากาศแล้ว แต่เหมือนความเร็วสูงเกิน ทำการหันอย่างรวดเร็ว รีซัดเลย แต่ไม่เป็นไรการเลยก็ปกติอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ผมใช้ความเร็วเร็วนิดนึงโอเค
เมื่อคืนนอนไม่ได้ ไอคลิปไอในเจในคลิปตอนนี้อาจจะเพลียๆนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อคืนนอนดึกมาก จะสังเกตว่าวันเสาร์ผมได้ live stream ไปเป็นชั่วโมงเนาะ live stream ตอนเที่ยงคืนน่ะ เพราะว่าคิดจรวดไม่ออกไงเลยกะ live stream ดู แต่ถึงไม่มีคนดูผมก็จะทำออกแบบจรวดต่อไป ปรากฏว่ามีคนดูเฉยอ่ะ เออ นอนดึกกันจังเลย ก็ขอบคุณมากที่ดู live stream ผมเนาะ ส่วนใครที่ดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบ special อยู่แล้ว มันผมไม่ได้ต้องการให้ใครมาดูเยอะขนาดนั้น ผมแค่มาออกแบบจรวดพลางๆกับคุย คุยกับคนที่เข้ามาดูนะ โอเค ตอนนี้ความเร็วเราใกล้เคียงกันมาก เราก็จะทำการเข้าไปเชื่อมกันเลย ซึ่งตัวเชื่อมนั้นจะอยู่ที่ด้านซ้ายเหรอ มั้ง ผมลืมแล้ว ผมไม่ได้มาเล่นไอ้เจ้าสถานีอวกาศนี้นานมากเลย พอเราเข้าใกล้ที่สถานีอวกาศให้เราทำการ เดี๋ยวผมปิดตัวเชื้อเพลิงไว้นะ ให้เราทำการปลด ส่วนของปลอกที่มันปิดหัวนี้อยู่ เพราะฉะนั้นปลอกที่ปิดไอ้ตัวเชื่อมต่อ ระหว่างจรวดของเราเอง ก็ปิดไปได้เลย ไม่มีปัญหาหรอก โอเค ตอนนี้เราก็จะทำการค่อยๆเข้าไปเชื่อมกับสถานีอวกาศ อย่างช้าๆและใจเย็น ส่วนนี้เราอย่าไปรีบ เพราะถ้ารีบมันจะระเบิด การทำอะไรเกี่ยวกับอวกาศพวกนี้เราต้องใจเย็นๆเนาะ เพราะมันมีมูลค่าหลายล้าน <laughs> พูดไปงั้นแหละ จะทำการเชื่อม ในสาม สอง หนึ่ง เรียบร้อย โอ้โห น้ำมัน น้ำมันคือเป็นล้านเลย แม่เจ้า โอเค ภารกิจการเชื่อมต่อดราก้อนของเราก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่าเล่นไม่ยาก แต่ก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานเลย เพราะว่ามันยุ่งยากหลายอย่างเนาะ และนี่ก็คือสถานีอวกาศของผมเอง ซึ่งอันก็ค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็โอเค ก็ ก็ ก็ไม่มีอะไร โอเค ต่อไปก็คือภารกิจการกลับโลกและการ landing ลงสู่พื้นโลกนั่นเอง ก็ทำการปลดออก ฮึบ แล้วก็บินออกไป ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นบนของ ของโลกเนาะ เราก็จะทำการหันอย่างนี้เลย พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย อย่า ในส่วนนี้เราเผาเชื้อเพลิงไปให้หมดเลยเนาะ โอเค แต่การเผาหมดให้หมดในที่นี้นั่นคือการเผาแบบมีหลักการนะ ซึ่งผมจะทำให้ดู เราจะค่อยๆลดความเร็วจรวดลงไปเรื่อยๆ พอได้เส้นประมาณหนึ่งเราก็สคิปไปเลย ซึ่งส่วนนี้อาจจะมีกระตุกนิดนึงนิดๆหน่อยๆเนาะ ก็ไม่เป็นไร เพราะสถานีอากาศมันใหญ่มาก โอเค พอมาถึงจุดนี้แล้วก็ก่อนที่เราจะลงสู่ชั้นบรรยากาศโลก ให้เราทำการเปิดเครื่องอีกสักทีหนึ่ง เพื่อทำการลดเส้นเหวี่ยงเนาะ เราจะลงไปพื้นโลกให้ตรงได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ มันจะเป็นการ ลดอุบัติเหตุได้ดีมาก แต่มันก็อยู่ที่แต่ละจรวดแหละ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทำการเคลียร์เดบิตไปเลย โอเค พอได้มาอย่างนี้แล้วเราก็จะทำการดิ่งลงโลกไปเลย แล้วก็เปิดเครื่องค้างไว้เลยเพื่อลดความเร็วลง แล้วเราก็ต้องเผาเชื้อเพลิงให้หมด เพราะว่าโอเค ตอนนี้เชื้อเพลิงเราหมดละ ถ้าเราเผาเชื้อเพลิงจนหมดอะน้ำหนักจรวดเราจะเบามากเลย ในส่วนนี้เราก็รอให้มันลงสู่พื้นโลกไปมากกว่านี้ ก็รอไปอย่างใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ พอรีบไปก็ไม่ได้อะไร มันทำอะไรไม่ได้แล้วสคริปต์ไม่ได้ ความเร็วเราลดลงเรื่อยๆ และความสูงเราก็ลดลงเป็นตามเช่นกัน เราจะกางพาราชูทสองอันแรกที่ความสูง สองพันห้าร้อย เมตรเนาะ เพื่อประคองจรวดของเรา โอเค ส่วนสาเหตุที่ว่าเราไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าไอ้ถึงมันจะมีขนาดใหญ่แต่ว่า ในทางทฤษฎีอะตอนนี้คือเชื้อเพลิงมันหมดแล้ว มันเกลี้ยงถังแล้วทำให้น้ำหนักมันเบามากเลย มันกลายเป็นสแตนเลสเปล่าๆที่คอยกักเก็บน้ำมันเฉยๆอะ โอเค สองพันห้าร้อย เมตร แล้วจะกางพาราชูทตัวแรกเลย จะกางพาราชูทอีกตัวที่ระยะ หนึ่งพัน เมตร โอเค กางไปเลย แล้วพาราชูทตัวสุดท้ายเราจะกางที่ระยะ ห้าร้อย เมตรเนาะ ก็จำง่ายๆเลย สองพันห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ ห้าร้อย จำแค่นี้แหละ ถามว่าทำไมไม่กางไปทีเดียวเลย เพราะว่าถ้ากางทีเดียวแล้วมันก็จะกระชากแรง ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่ง จะสังเกตว่าถึงขนาดมันจะใหญ่แต่ว่าพอเชื้อเพลิงมันหมดแล้วอะ พาราชูทแค่หกตัวก็เอาอยู่ อ่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเราต้องเผาพลัง เราต้องเผาพลังงานให้หมด ถ้าเกิดเราลงสู่ชั้นบรรยากาศแล้วพลังงานเรายังหมด เราก็เปิดกลางอากาศแล้วแหละ ให้พลังงานหมดไปเลย มันจะทำให้จรวดเราเบา เพราะว่าตอนนี้จรวดเราเนี้ยมีศักดิ์เป็นแค่ถัง เปล่าๆที่ไม่มีน้ำมันอยู่แล้วอ่ะ อ่า มันเลยน้ำหนักเบา <coughs> การลงจอดของจรวดดราก้อนก็ไม่ยากขนาดนั้น แล้วก็ลงจอดอย่างสวยงามพังไปหนึ่งส่วน เจซัสทำไมมันพังเนี่ย ใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิป ส่วนใครชอบคลิปนี้กดไลค์ชอบมากกดซับด้วย อ่า สำหรับผมเต่ากับเกม Spaceflight Simulator ในวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปละ บาย
Я пришла дать эту песню.